ดีค่ะ ครัวพยาบาลเกดวันนี้ชวนทำยำทูน่าหรือว่าสลัดทูน่านะคะ ส่วนประกอบไม่ยุ่งยากค่ะ เรามาดูส่วนประกอบกันเลยนะคะ ก็มีสลัดค่ะ สลัดอันนี้เราผักตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ทูน่านะคะ เลือกเป็นซีเล็กทูน่าสูตรอาฟเตอร์ยำค่ะ ตะไคร้ซอย มะนาว แล้วก็พริกนะคะ กระเทียม ซีเล็กทูน่าสูตรอาฟเตอร์ยำเนี้ยค่อนข้างครบรสนะคะ เราก็ปรุงเพิ่มอีกนิดหน่อยค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ แล้วก็บีบมะนาวค่ะ ปรุงตามชอบเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้ค่ะ น้ำปลาร้า อันนี้เพื่อความแซ่บนัวนะคะ กลิ่นก็หอมมากค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ชิม เอารสตามที่เราชอบเลยค่ะ ตอนนี้ต่อมน้ำลายทำงานหนักมากค่ะ พูดไปนี่แอบกลืนน้ำลายไปหลายครั้งแล้วนะคะ แล้วก็นำเอามาราดในสลัดที่เราจัดจานไว้เรียบร้อยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ทูน่าสลัดหรือว่ายำทูน่าของเรานั่นเอง แหม ถ้าได้เครื่องดื่มเย็นๆตอนนี้แล้วก็ รับรอง ฟินอย่าบอกใครเชียว ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เมื่อเกดรีวิว หรือครัวพยาบาลเกดด้วยนะคะ ไปชิมก่อนละค่ะ บ๊ายบาย